สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้อ้วนชวนดื่ม วันนี้เราจะมาผัดเส้นหมี่เหลือง เดี๋ยวเราเจียวหอมกับกระเทียมให้เหลืองก่อนนะ เจียวหอมกับกระเทียมให้หอมให้ออกกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็ใส่สิ่งที่เราเตรียมไว้นะ ลูกชิ้นหมู เราเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปผัด ผัดกับกระเทียม ใส่ผงนัวนิดนึง จะมีไส้กรอกหมูยอลูกชิ้นแล้วก็เนื้อหมู ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง แล้วเราก็เอาเส้นหมี่เหลืองที่เราลวกไว้แล้ว เส้นหมี่เหลืองเป็นเส้นที่ลวกน้ำมันไว้แล้ว เอาลงไปผัด วันนี้ไม่มีไข่นะ ไม่ได้ไปซื้อไข่ ผัดหมี่เหลืองลงไป แล้วเราก็เติมน้ำมะขามเปียก พอดีน้ำมะขามเปียกก็ต้มน้ำร้อนใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาไว้ กลัวหวานกลัวอะไรมาก เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง เครื่องปรุงค่อยเติมทีหลังได้ แล้วเราก็ใส่ผักกะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้ลงไปผัด ก็คือเส้นอะไรทุกอย่างก็สุกแล้ว ส่วนเราจะกิน เวลากินเราก็มาเติมพริกป่นน้ำปลาทีหลังเนาะ ปิดแก๊ส อาหารง่ายๆ พื้นๆเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเส้นหมี่เหลืองอะ เส้นหมี่เหลืองที่เราทำการลวกคลุกน้ำมันไว้แล้ว เดี๋ยวเราจัดใส่จาน แล้วก็เวลาจะกินก็เติมเครื่องปรุงเนาะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ผัดหมี่เหลือง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊อ้วนชวนดื่ม ให้มาติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ